เย็นกว่ากันนิดหนึ่งมันใช่ไหม อย่าเชื่อหลวงตา เชื่อความรู้สึกเรา เวลาหายใจเข้ามันเย็น กว่ากันใช่หรือเปล่า เวลาหายใจออกมันอุ่นกว่ากันนิดหนึ่งมันใช่หรือไม่ การทำอย่างนี้เจริญสติเจริญสมาธิ นอกจากมันเกิดบุญ เป็นบุญให้กับชีวิตจิตใจเราแล้วเนี่ย ยังเป็นผลดีต่อสุขภาพกายด้วย ถ้าเราเหมือนจะเป็นไข้ จำไว้นะลองดู ถ้าเราเหมือนจะเป็นไข้ คุณครูก็เหมือนกัน ร้อนร้อนหนาวหนาววูบวูบวาบวาบ ครั่นเนื้อครั่นตัว ลองตั้งใจทำแบบนี้ นั่งขัดสมาธิยืดกายตรงๆหายใจเข้ายาวลึกๆช้าๆหายใจออกยาวๆสบายๆถ้าเราทำด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นศรัทธา30 นาที พอเราเลิก ถ้าไม่ได้รับเชื้อมามากจนเกินไป อาการครั่นเนื้อครั่นตัวร้อนร้อนหนาวหนาววูบวูบวาบวาบเดินตกสูงตกต่ำ มันจะหายเลย อาการจะเป็นไข้มันจะหายไปทันที อันนี้ลองดูฝากไว้ เป็นบทพิสูจน์ ถ้าเรารับเชื้อโรคเชื้อหวัดมามากมันก็ อาจจะเป็นไข้ได้แต่เพิ่งรับมานิดหน่อยนี่มันจะหายเลย นี่สุขภาพกายเนี่ย สมองก็จะปลอดโปร่ง ผลต่อสติปัญญาแหละทีนี้ จะทำให้การเรียนเราดีขึ้นคุณครูจำไว้ เพราะสมองจะได้ รับการจัดระเบียบใหม่ จะเคลียร์บางอย่างออก กำลังใจจะดี สมองจะปลอดโปร่ง เหมือนกับห้องเราที่มันสกปรก ด้วยสิ่งของด้วยฝุ่นละออง เมื่อเราทำสมาธิเหมือนเคลียร์เหมือนล้างเหมือนทำความสะอาด ระบบสมองระบบความจำจะถูกเช็ดล้างไปหมด ความจำจะเริ่มดี ความจำจะเริ่มดีจำได้นานจำได้ละเอียดความคิดจะลึกซึ้ง โรงเรียนคริสต์ โรงเรียนศาสนาคริสต์ เขาทำสมาธิเกือบทุกวัน หลวงตาก็ไปเห็นไปรู้ เขาสอนกันจริงจังเลยนะ ภาษาอังกฤษภาษาจีน เด็กก็มีความสุข ได้เล่น เวลาเลิกเรียนแล้วก็มีสนามให้เล่น แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาทำกิจกรรม ทางศาสนาคริสต์ก็ทำก่อนเลิกเรียนเนี่ยก็จะต้องมีเพลงของศาสนาคริสต์ เพลงของศาสนานั่น เรื่องของพระเจ้าเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ ปลูกศรัทธา แต่ในขณะเดียวกันวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชาอาสาฬหบูชาวิสาขบูชา ก็จะพานักเรียนไปวัด ไปฟังธรรม ไปเจริญสมาธิ ทำบุญ ตามสมควร แต่ที่โรงเรียนเนี่ย ก็ต้องได้ทำสมาธิ อาจจะสลับกัน วันจันทร์เนี่ย ชั้นเรียนหนึ่งวันอังคารชั้นเรียนหนึ่ง หมุนวนกันไป แต่ไม่ได้ขาด เดือนหนึ่ง ห้องหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า 4-5 ครั้งในการทำสมาธิเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก่อนเรียนทุกวันนี่เขามีทำสมาธิอยู่แล้ว ที่นี้เราเนี่ยเป็นโรงเรียนพุทธ โรงเรียนศีลห้า เราก็ต้องมีเรื่องนี้โดดเด่นกว่าเขา ของสากล ลมหายใจใครก็มี พวกเราชาวพุทธอาจจะพุทโธ พุทโธ พุทโธ โรงเรียนคริสต์อาจจะใช้เยซู หายใจเข้าเยหายใจออกซูก็ได้ หรือหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ แล้วที่ทำอย่างนั้นทำไมถึงทำ เพราะมันเป็นผลดีต่อการเรียน ที่หลวงตาพูดตอนต้น ทำให้สมองมันได้เคลียร์มันได้จัดระเบียบ หน่วยความจำก็จะจำได้ดีจำได้ละเอียดจำได้ลึกซึ้ง แล้วเป็นธรรมดาอยู่เองคนทำสมาธินี่ จิตมันจะละเอียด หนักแน่น ไม่หลงไม่ลืม ง่ายๆมั่นคงไม่วอกแวก นี่ นักกีฬาทุกๆชนิดนะลูกหลานดู สมาธินี่ไม่ใช่เรามานั่งอย่างนี้มาเดินจงกรมธรรมดา แต่มันทำได้ทุกเวลา แล้วก็ใช้ทุกเวลา สมาธิคือความตั้งมั่น ความตั้งมั่นทำการทำงานถ้าคนมีสมาธิเขาก็ทำงานได้ดีทำงานสำเร็จ ถ้าขับรถคนมีสมาธิก็จะขับรถนิ่ง ถ้าคนไม่มีสมาธิก็วอกแวกขับรถก็ น่ากลัว ทำการทำงานก็เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างแม้ทำเสร็จแต่ก็ไม่เรียบร้อย ตั้งแต่ซักเสื้อผ้าเนี่ย มีผลหมดได้เนี่ย ตั้งแต่ซักเสื้อผ้ากวาดบ้านถูเรือนล้างถ้วยล้างจาน ถ้าคนมีสมาธิมันจะล้างได้ดีกว่า ซักเสื้อผ้าก็สะอาดกว่า กวาดบ้านถูเรือนก็สะอาดกว่า การใช้ชีวิตก็จะมีระบบระเบียบ เอาสรุปเลยว่า ความสำเร็จในชีวิตก็จะสำเร็จ กว่าคนที่ไม่มีสมาธิ เพราะการทำสมาธินี่มันเติมบุญเติมกุศลลงไปในตัวด้วย คนจะได้รับความสุขได้รับความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะมีบุญเป็นตัวหนุน นั้นลูกหลานจะต้องทำ หลวงตาเคยท้าพิสูจน์อยู่เราท้าพวกเราก็ได้ ลองดูนะ มิถุนาจะจบแล้วเนี่ย กรกฎาสิงหากันยา3 เดือนใครจะลองพิสูจน์ไหมคุณครูก็ด้วย3 เดือนเนี่ย ก่อนนอนนั่งสมาธิ30 นาที ทำได้ทุกวันไหม ทำใจโปร่งๆทิ้งหมดเวลาเรานั่งเนี่ย โทรศัพท์ก็ปิดไม่ต้องคิดถึงใคร เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกใบนี้มีเราคนเดียว รู้แค่ลมเข้าสุดยาวๆที่มีความรู้ที่ปลายจมูกนะความรู้สึกที่ปลายจมูกเนี่ย ลมหายใจเข้ามันจะเย็น เวลาหายใจออกมันจะอุ่นอุ่นมากอุ่นน้อยเย็นมากเย็นน้อยก็เท่าที่รู้นั่นแหละ พยายามให้รู้อยู่ตรงนั้น ก่อนนอน30นาทีตื่นนอน ถ้ายังลุกไม่ได้ก็นอนทำสมาธิก็ได้ ตอนนี้มีเด็กนอนทำสมาธิอยู่นะ ฟังหลวงตาอยู่เขานอนทำสมาธิอยู่ 3-4 คนเป็นอย่างต่ำ นอนทำก็ได้ แต่ตั้งใจนะนอน หายใจเข้ารู้เอามือมากุมที่ท้องก็ได้ หลับตาแล้วนึกให้มันเห็นลมเข้าลมออกจริงๆถ้าลุกขึ้นมานั่งได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดดีกว่านอน เพราะนอนมันจะหลับได้ พอเคลิ้มแล้วมันจะหลับ ก่อนลุกขึ้นมาหรือว่าก่อนลุกจากที่นอนเนี่ย ลุกขึ้นมานั่งตอนเช้าเอาสัก10 นาทีถ้ามันไม่ได้ ก่อนนอน30ตื่นนอนอีก10กินข้าวเที่ยงเสร็จ สัก5 นาที ถ้า5 นาทีไม่ได้ที่โรงเรียนก็มาเพิ่ม ก่อนนอนเอามาเพิ่มก่อนนอนหรือเพิ่มตอนเช้า ให้ตอนเช้า20ก่อนนอน30หรือครั้งละ25ก็ตามแต่เราจะเห็นเหมาะสมลองจัดนะคุณครูนะ นับจากเดือนกรกฎาอาจจะซ้อม วันนี้27กลับไปบ้าน28 29 30 3วันนี่ถือเป็นวันซ้อม แล้วก็เริ่มเลยวันที่1ถึง30 กันยายน ประเมิน เรานี่ประเมินเอง ว่าความจำเราดีขึ้นไหมคุณครูนี่หลงหน้าลืมหลัง เดินเข้าห้อง3 ครั้งยังเอาออกมาไม่ได้จะเอาอะไรยังไม่รู้ จะขึ้นรถโอ้ยลืมกลับไปเดินเข้าไปในบ้านหันหน้าหันหลังออกมาเฉยๆนึกไม่ออก อาการนี้จะหายไป ไปถึงโรงเรียนเราได้ล็อกห้องไหมได้ถอดปลั๊ก กระติกน้ำร้อนไหม ได้ปิดไฟไหม ได้ปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำไหม มันจะมีตรงเนี้ย ถ้าเราทำอย่างนี้3 เดือนอาการนั้นจะลดลงไปหรือหมดไปไหม อาการเครียดปวดหัวมัวเกล้าเนี่ย เบาลงไหม นี่คุณครูผู้ใหญ่นะ แต่ลูกหลานนักเรียนเนี่ย ตั้งใจทำจริงๆนะไม่ต้องเครียดได้ทำเล่นๆนี่แหละ แล้วก็มาเช็คดูว่าการเรียนเราเป็นอย่างไร เข้าใจในบทเรียนแต่ละวิชามันชัดเจนมันแจ่มแจ้งไหม ถ้าทำจริงหลวงตารับประกัน ว่ามันจะดีขึ้น กิริยามารยาทคำพูดคำจา การไปการมามันจะดีขึ้นละมุนละไมขึ้น ความอ่อนน้อมอ่อนโยนจะมีมานะ ไม่ได้พูดลงมาถึงว่า เราได้ดูความทุกข์ความลำบากของแม่ เด็กดีคนดีต้องมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง ฟังนะ กตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ ปู่ตาย่ายาย ครูบาอาจารย์ บ้านเกิดเมืองนอน ประเทศชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือตอบแทน ถ้าเรามีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถิ่นฐานบ้านเกิดประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นั่นรับประกันได้ว่าเราเป็นคนดี แต่ถ้าอกตัญญู ไม่กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ต่อปู่ตายายายครูบาอาจารย์ ถิ่นฐานบ้านเกิดด้อยค่าประเทศตนเองด่าประเทศตนเองด่าพระมหากษัตริย์ เลว เนรคุณ โกงบ้านกินเมืองเนรคุณ ไปเชื่อคนเนรคุณก็ต้องกลายเป็นคนเนรคุณไปด้วยกัน พวกเราไม่มีโอกาสเรียนดอกเด็กน้อย แม้แต่รุ่นครูนี่มีกี่คนที่ได้เรียนประวัติศาสตร์ ในหลักสูตรได้ แต่คนค้นคว้าพิเศษก็อาจจะมี กว่าจะเป็นประเทศไทย มันไม่ง่ายหรอก กว่าจะมีแผ่นดินอยู่มันไม่ง่ายเลย แต่คนที่มาล้างสมองมันเกิดเมื่อวาน มันยังซักผ้าเองไม่เป็นตื่นยังไม่เก็บที่นอน แต่มาล้างสมองคนทั้งประเทศ มันก็น่าสงสารคนเชื่อนะมันอัศจรรย์คนเชื่อเนี่ย คนหลอกคือมันตั้งใจมาหลอกกับ หลวงตาไม่ได้สงสัย แต่มาสงสัยคนเชื่อเนี่ย กินข้าวหรือเปล่า มีหัวใจมีสมองมีความคิดหรือเปล่า นี่สงสัย เขาบอกว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณเพียงแค่สนุกเป็นบ้าเฉยๆเราเกิดมาก็ต้องรับผิดชอบเราแล้วอุตส่าห์เชื่อ นี่คืออกตัญญูเนรคุณ ก็ถามตนเองว่าเนี่ยอย่างพ่อครูแม่ครูเราอย่าเล่นนะมีปัญหา มีปัญหามากเลย พ่อครูแม่ครูบางคนก็ไม่รู้นะหลวงตาดูหน้าตาเหมือนเด็ก อาจจะกำลังจะแต่งงานหรือว่าแต่งงานแล้วมีลูกแล้ว ก็ถามใจตนเองดูซิว่า เราจะ เป็นบ้าหรือไม่เป็นบ้าก็ตามแต่เมื่อเรามีลูกแล้วเนี่ย รักไหม ห่วงใยไหม ชีวิตทั้งชีวิตนี่มอบให้ลูกหรือเปล่า เรารักลูกอย่างไร ห่วงใยหวังดีต่อลูกอย่างไร พ่อแม่ปู่ตาย่ายายก็รักและห่วงใยเราเช่นนั้น แล้วจะไม่ตอบแทนเลยเหรอ ไม่คิดว่าท่านมีบุญคุณเลยใช่ไหม นี่ที่อัศจรรย์ว่าคนที่เชื่อเนี่ยมันมีปริญญาแล้ว ด็อกเตอร์ก็มี เป็นคณบดีก็มี เป็นนักวิชาการก็มี เฒ่าหัวงอกแล้วก็เยอะ นี่คือวิกฤตของความเป็นคน นั้นลูกหลานได้เห็นแล้วว่า แม่อุ้มท้องเรา9 เดือน10 เดือนคุณพ่อเหนื่อยยากลำบากเพื่อเราแค่ไหน ดูเด็กหญิงสวาทนั่น แม่เขาตาย พ่อก็เมา แต่เขาก็เลี้ยงน้อง สู้ชีวิตจากเด็กบ้านนอก เข้ากรุงเทพไปขายแรง ตั้งหลักได้มีครอบมีครัวคิดถึงบ้านเกิด คิดถึงวัดบ้านเกิด คิดถึงพ่อผู้ให้กำเนิดแม้จะเมาแม้ไม่เคยบอกรักเขา แต่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงความกตัญญูต่อพ่อเขาเลย นั่นคือคนดี ถึงแม้ว่าลูกหลานโรงเรียน พิงพวยเราเนี่ย เราอยู่บ้านนอกเนาะ อาจจะไม่ร่ำไม่รวยไม่เด่นไม่ดังไม่มีเงินไม่มีทองอะไรนัก เพียงแค่เราเป็นคนดีกตัญญูต่อพ่อแม่ ต่อครอบครัวต่อวงตระกูล ต่อถิ่นฐานบ้านเกิดประเทศชาติของตน ถ้าไม่ได้เท่าสวาท ก็ครึ่งหนึ่งของสวาท ถ้าดีกว่านั้นมากกว่านั้นน่ะ มันประเสริฐแล้ว ถ้าได้ครึ่งหนึ่งของสวาทหลวงตาก็ถือว่า เราไม่เสียชาติเกิด นะทุกคนนะ ตอบแทนพ่อแม่ปู่ตายายาย ถิ่นฐานบ้านเกิดโรงเรียนของเรา พ่อครูแม่ครูนะ ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีไว้ในหัวใจในความรู้สึก ถ้าได้ครึ่งหนึ่งของสวาทหรือเทียบเท่าสวาทเนี่ย หลวงตาบอกว่าชีวิตเรามันคุ้ม ไม่ขาดทุนมันได้กำไร นะ ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ หลายคนตั้งอกตั้งใจนะทำสมาธินี่ฟังธรรมเนี่ย ที่หลวงตาเห็นมีคนหนึ่ง แต่ต้องถามพระวิทยากร ว่ามีอีกไหม คนที่ตั้งใจ ทำดีนี่มันต้องดี ไม่ใช่เห็นใครทำดีแล้วเราก็หัวเราะ เยาะเย้ยถากถาง ดูหมิ่นดูแคลน ด้อยค่า แต่พอเห็นคนชั่วแล้ววิ่งตามก้นเลียด่ากินขี้เขา เห็นไหม คนวิ่งตามก้นคนชั่วคนเลวกินขี้เขาอะนะ เป็นผู้ชำนาญการนักวิชาการนักวิชาเกินเงินเดือนเป็นหลายหมื่นเป็นแสนยังวิ่งตามก้นคนชั่วคนเลว ก้มคำนับมือกำเป้าอยู่นั่น ไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเลย เสียชาติเกิด เราจะต้องยึดมั่นในคุณงามความดีเอาไว้ เพราะโลกนี้มันอยู่ได้สังคมอยู่ได้เพราะคนดีนะโลกไม่ได้อยู่ได้เพราะคนชั่วนะ คนชั่วอาจจะมีเพื่อนมาก เพราะคนชั่วมันเยอะ เม็ดกรวดเม็ดทรายกับทองคำนะมันต่างกันอยู่แล้ว แต่เราเลือกได้นี่ว่าเราจะเป็น ทองคำหรือจะเป็นก้อนกรวด เราเป็นเด็กๆพ่อครูแม่ครูพาเรามาชุบชีวิตมาเพิ่มคุณค่า จะพัฒนาลูกหลานให้เป็นทองคำเป็นเพชรนิลจินดา เราจะเป็นไหม หรือว่า เราอยากจะเป็นก้อนกรวด เป็นขี้หมูขี้หมาเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ ถ้าเราเอาธรรมะไปใช้ไปปฏิบัติ มีความอดทนอดกลั้นเดินตามคุณงามความดีมันต้องทนหน่อย เพราะจะขึ้นที่สูงมันต้องใช้กำลังมันต้องปีนต้องป่ายต้องอดต้องทน แต่จะลงต่ำเนี่ยมันไม่ยากหรอก จะลงสระเนี่ยก็ไม่ยากเนี่ย จะปีนขึ้นเสากับลงไปในสระเนี่ยมันอันไหนมันง่ายล่ะ จะเป็นคนที่มีคุณค่าต้องภาคต้องเพียรเนี่ย ลูกหลานเลือกได้คุณครูก็เลือกได้ จะเป็นครูที่มีอุดมการณ์มีคุณธรรมเป็นปูชนียบุคคล ต้องอดต้องทนต้องอดต้องกลั้นต้องภาคต้องเพียรต้องเสียสละ แต่ถ้าเป็นครู เพียงแค่กินเงินเดือนมีอาชีพสอนหนังสือ มีเพื่อนมีพ้องมีเส้นมีสายเขาใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรก็แล้วแต่ มันได้แต่ไม่มีศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีก็ศักดิ์ศรีพวกโง่แหละ เลือกเอา จะเป็นครู บางทีนี่ดุนะ ครูผู้ปกครองนี่ดูเถอะ ถามคุณครูที่นั่งอยู่เนี่ย ประสบการณ์มีมากกว่าเด็ก เมื่อวันหนึ่งเอาวันที่เราเป็นครูสอบบรรจุได้ ถ้านึกถึงครูนะนึกถึงใคร คนที่เรียบร้อยมาก่อนก็จะนึกถึง ครูประจำชั้น แต่คนที่ ดื้อๆมาหน่อยเนี่ย จะนึกถึงครูฝ่ายปกครอง คนที่เสียงดังที่สุดโหดที่สุด ลงโทษเราบ่อยที่สุด นั่นแหละคนนั้นแหละ ถ้าไม่มีครูผู้ปกครองคนที่โหดคนที่เหี้ยม คนที่เสียงดังคนที่คอยตีคอยเฆี่ยนเนี่ย เราจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลย เห็นไหม คนที่เจียระไนเรานะ ทั้งทุบทั้งตีทั้งด่าทั้งเฆี่ยน แต่ท่านมีใจรักอยู่ลึกๆ แต่ถ้าปล่อยปละละเลยไม่สนก็แล้วแต่ โอ้ยมันมีเยอะ คนมันต้องมีจิตวิญญาณ ต้องมีอุดมการณ์ นะ มันเวลาน้อยเนี่ยลูกหลานก็คงจะรับไม่ทัน นะก็เอาเท่านี้แหละ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี บารมีศีลบารมีธรรม ที่ลูกหลานพ่อครูแม่ครูได้ภาคได้เพียรมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย อุปถัมภ์ค้ำชูให้เราทั้งหลาย ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ กติกา